เท่าไหร
อย่าเข้ามานะเว้ย
เอาไปเลย อย่ารีรอ เอาไปเลยข้าได้วางแผน
เฮ้ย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 
เอาไปเลย เอ็งไม่ต้องหนีพวกข้าหรอก เออ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะเหี้ยอะไรวะเนี่ย
วางมือมาลองอะไร
มาปู่จันกูมาแล้ว
ไป
ไอ้ยอดตัวเหี้ยอะไรเรื่องนี้
ทุกคน ปู่จันมาช่วยผมแล้วนะครับน้องกุมารไปไหนอะ
เฮ้ยแกเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
พวกมึงมาทำกับคนที่มีบันคุณกูได้ไง
แกมึงเข้ามาทำไม
ฮะ ไป
ไอ้ยอดเอ็งไม่ไหวมึงจะไปสู้กับมันทำไม
ไป
เฮ้ย
ไอ้ยอดมึงวิ่งหนีเลย
ไป
สุดยอดทุกคน
ไอ้ไอ้แกบ้า
โอ้ย
ไอ้เนี่ย ร่างกายมึงก็ไม่ค่อยไหวมึงจะเข้าไปทำไม
สวัสดีครับผมวัดนะครับ วันนี้ครับพี่ๆทุกคน ผมจะเข้ามาหาของป่านะครับ มาดูนะครับว่าเห็ดขึ้นหรือยังนะครับ ทุกคน แล้วก็วันนี้ผมมากับน้องกุมารด้วยนะครับ น้องกุมารอยู่กับพี่เปล่า
อยู่ครับ
โอเคทุกคน
สวัสดีครับ
อ่าน้องกุมารสวัสดีแล้วนะครับ วันนี้เราจะไป หาผลไม้เนาะน้องกุมารแล้วก็ไปหาเห็ดด้วยครับ
ใช่
เห็ดสมุนไพรนะทุกคน หาให้อาจารย์กวงนะครับ อาจารย์กวงจะเอาไปต้มยานะครับทุกคน แล้วก็นี่นะทุกคน ผมว่าผมจะเข้ามาในป่าที่ที่ผมยังไม่ได้มานะครับ เป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจออันตรายหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไป แต่วันนี้ผมคิดว่าถ้าเจออันตรายก็ มีน้องกุมารอยู่ครับ น้องกุมารน่าจะช่วยผมได้ครับ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะ เดินทางไป เข้าป่าโซนฝั่งนู้นนะครับทุกคน ผมว่าน่าจะมีเห็ด ที่เป็นสมุนไพรอยู่นะครับ อาจารย์กวงบอกผมมานะครับ เป็นเห็ด เหลืองๆแล้วก็ส้มๆนะครับ ที่อยู่ตามไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคน โอเคครับทุกคน อ๋อลืมบอกไปทุกคนวันนี้เป็น วันเกิดของน้องกุมารด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับไปนี่คือผมจะซื้อ ขนมแล้วก็จัดชุดใหญ่ให้น้องกุมารเลยนะครับ น้องกุมารชอบไหม
ชอบครับ
วันนี้นะครับวันเกิดน้องกุมารนะผมก็เพิ่งรู้นะครับ แต่อาจารย์กวงบอกผมมานะครับ จะต้องไปซื้อของที่น้องกุมารชอบนะครับ น้องกุมารชอบกินอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อให้เลย
น้องกุมารเหรอ
อือฮึ
น้องกุมารชอบกินนม
ชอบกินนม เออทุกคน เดี๋ยวผมจะ หาซื้อรูปปั้นสัก รูปปั้นหนึ่งนะครับให้น้องกุมารอาศัยอยู่นะครับ จะได้ไม่ต้องแบบ อยู่แบบนี้นะครับทุกคน นะครับเดินเข้ามาก็ยังไม่เจอเลยนะครับเห็ด เขาเรียกว่าเห็ดอะไรสักอย่างนะผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเหมือนผมเจอครั้งก่อนนะที่ ป่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ได้เก็บมาครับน่าจะเป็น อย่างในกันกับที่ อาจารย์บอกนะครับ ทุกคนครับ น้องกุมารเห็นพี่ไหม
เห็นน้องกุมารที่เห็นอะไรบางอย่างอะครับ
แต่น้องกุมารเบาๆก่อนนะ
ครับ
รู้สึกว่าจะมีคนมาทำสมาธินะครับ เบาๆก่อนน้องกุมาร ทุกคน
ยังไงอ่ะ เอายังไงดีวะไอ้ยอ
อะไรวะเนี่ย
ไออาจารย์ที่เล่นงานกูวันนั้นแม่ง มันยังอยู่ที่เดิมเลย เอายังไงดียอด
เราก็ไปเล่นมันคืนเลย
มีวิชาแกงกล้ามากเลยไอ้ตาแกนะเอายังไงวะ
เรา ผีได้ไง
กระซิบอะไรกันไม่รู้ อะไรวะเนี่ยเข้าป่าอะไรเจออะไรก็ไม่รู้
เราก็มี
ส่งไปมันก็สู้ไม่ได้หรอกไอ้ตาแกเนี่ย ขนาดเราแม่งสู้มันไม่ได้เลย
เห็นมันชื่อ ไอ้ปูซันอะไรนะ
ไม่ใช่ไอ้ปูซิน ไอ้แกซินนั่นแหละไอ้แกซิน
ปูซินเลย
เดี๋ยวน้องกุมารรอพี่อยู่นี้นะ
เรียกดูไอ้แกซิน
แกเห็น
คน
ไม่ใช่ไอ้ซันนะ
ไม่ใช่โอ้ยไอ้หยอดมึงมีมั่วแล้ว
มันเป็นใครอ่ะ
มันชื่อไอ้แกซิน
พี่ไม่รู้เหมือนกันนะสิ
โอ้ย เอายังไงดีวะ เอาผีไปก็ต้องเอาไปเป็นร้อยตัวเลยจะเอามันดู
อืม
เฮ้ย
กองทัพ ถึงจะเอามันอยู่
เอามันไม่อยู่หรอกแต่ถ้าเราไปเองเนี่ยเราตายแน่เนี่ย
ทุกคน ผมได้ยินมันคุยกันนะครับ
มันฆ่าเราตายเราเองก็เห็นไม่ใช่หรอ
ผมคิดว่าไอ้สองคนนี้มันเป็นพานเยี่ยมกับพานยอดแน่ๆเลย
อืม
น่ากลัวมากครับ
ใครมาโวกเวกโวยวายแถวนี้วะ
เฮ้ย
คุณได้ยินหรือเปล่า
ไอ้หยอด ไอ้หยอดมึงเห็นไหมนั่น เฮ้ยใครมาวะ เฮ้ย
ใช่แล้วครับทุกคนไอ้พานเยี่ยมพานยอดนะครับ
บ้าใครมาวะ
ไอ้
เอ้า ไอ้สองตัวนี้เหรอพี่
ไอ้หยอด
ใครมาวะ
สองคนนี้นะครับ
ไอ้หยอดเดินไปดูหน่อยไหมใครมา
ผมเคยปะหน้ากับมันทีหนึ่งนะครับบนผาข้างหน้าผานะครับ เฮ้ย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 
ไอ้หยอด เหมือนมันมากับกุมารนั่นน่ะ ไอ้กุมารเหี้ยอะไรวะ
อย่าเข้ามานะ
ไอ้สองคนนี้มันร้ายกาจนะผมจะไม่สู้กับมันนะครับ ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับ
ไอ้หยอด
ว่าไง
เอากุมารมันมาเลี้ยงไหมวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรวะจะจับกุมารไปเลี้ยงเหรอ
จิ้มลิ้มดีวะ เอ้ย
น่าสนใจนะ
เอาไงวะหยอด กุมารมันหน้าแม่งจิ้มลิ้มดีวะ
มันวางแผนอะไรไม่รู้ทุกคนน้องกุมาร
เดี๋ยวกุมารหายตัวกันนะพี่
ไปแล้วเหรอ
กุมารอยู่ใกล้ๆพี่นั่นแหละ
โอเคน้องกุมารไปก่อนเลยเดี๋ยวจะตกในอันตราย
ไอ้ไอ้ยอด
ทุกคนครับ
ไอ้เยี่ยมกุมารมันหายไปไหนวะ
โอ้ย ข้าได้ยินพลังงานบางอย่างแถวมันนี่แหละมันมีพลังงาน กุมารอยู่ใกล้ๆมันนี่แหละ เฮ้ย เอ็งเป็นใครวะไอ้หนุ่ม
ผมก็ชาวบ้านธรรมดานี่แหละ
เฮ้ย
เอ็งมาทำอะไรที่นี่วะ
ทำอะไรวะ ก็มาเดินเล่นนี่แหละ
ฮะ
ไอ้ยอดมันมากับกุมาร มันไม่ธรรมดาหรอก
เราส่งผีไปเล่นงานชาวบ้านคน เดินมาตรงนั้นมันน่าจะตายแล้วมั้ง
มันไม่รอหรอก
มึงได้ยินเสียงไหม
โอ้ยเมื่อกี้มันร้องมันร้องผมร้องไห้ไปเลย
มึงวางแผนอะไรกันวะ
โอ้เวกโวยวายกันใหญ่
เฮ้ย
ทุกคนครับมันวางแผนอะไรกันไม่รู้นะครับ
ไอ้ตัวนี่แหละเอ็งสนใจจะเอามาเป็นพวกไหม ถ้ามันได้กุมารมาเลยเราได้เลี้ยงเลยนะ
กุมารเนี่ยน่าสนใจ
ไม่ได้นะไอ้สองคนนี้มันร้ายกาจนะครับ
เฮ้ย
ไม่รู้มันวางแผนอะไรนะครับ
มันมีพลังงานบางอย่าง
มึงจำกูได้เปล่า
ใครไป
ที่มึงเล่นงานกูบนผา
เฮ้ยไอ้ยอด อะไรอ่ะ
อ๋อเด็กบ้านี่เองที่โง่กระโดดลงหน้าผา
อ่าไอ้เด็กตัวนี้เหรอ
เออ
อ๋อเด็กขากันนึกนึกอยู่
มันโง่กระโดดลงไปจนมันเจ็บตัววันนั้น
เฮ้ย มันโง่จริงไอ้ยอด
พี่เดี๋ยวผมไปเรียกพ่อผมมาช่วยนะ
เรียกพ่อเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ปู่จัน
ดูแล้ว ดูแล้วพวกมันน่าจะไม่ดี
เออเดี๋ยวน้องไปเรียกปู่จันมาก่อน
ครับ
เดี๋ยวพี่จะถ่วงเวลาไว้ก่อน
เฮ้ยไอ้ยอด มันจะไปเรียกใครมาวะ
คนดูครับ มันต้องการอะไรไม่รู้นะ
เฮ้ยไม่ต้องไปเรียกเราไอ้กุมารบ้าเอ้ย
ตอนนี้ผมให้น้องกุมารไปตามไปตามพ่อนะครับ
ไว้ไอ้นุ่มนี่มันเลี้ยงกุมาร
แต่เราส่งผีจอมปลวกไปฆ่ามันไหม
ที่ ชื่อปู่จันนะที่ผมเจอวันก่อนนะครับ
เด็กคนนี้ผีจอมปลวกไม่อยู่แล้วมั้ง
ตอนนี้ผมออกไปไหนไม่ได้นะทุกคน ทางกลับผมก็อยู่อีกทางหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเข้ามาดิ
ช่วงนี้กูรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เว้ย
เอ็งไหวไหมวะยอด
ไม่ค่อยไหวขากูเจ็บ
เฮ้ย ข้าก็เอาอยู่แต่เด็กนี่ตัวเดียวเนี่ย
พวกมึงใช่ไหมที่ไปไล่ตัดคอชาวบ้านอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ยอดเอ็งลงมือเลยเหรอวะ
อืม
พวกมึงสองคนเลยแหละที่ไล่ตัดคอชาวบ้านเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่หรอกใครบ้ามาว่าข้าไม่ได้ทำตัวแบบนั้นหรอก
พวกกูไม่ได้ทำตัวอย่างนั้นหรอก
ไม่ได้ทำตัวเลยวะ
ไอ้ยอด
มึงน่ะคิดไปเอง
เขาบอกด้วยพวกมึงอะเจ้าเล่ห์ชอบชวนเขาคุยแล้วก็
เฮ้ย
จับตัวเขาไปอ่ะ
ไอ้ยอดเหมือนมันรู้ทันหรอกว่ะ เอ็งไหวไหมวะยอด
ตอนนี้
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
หมาจนตอกแล้วทุกคน
ไม่เท่าไร
อย่าเข้ามานะเว้ย
เอาไปเลย
เฮ้ย
อย่ารีรอ
เอาเลย
เราจะได้วางแผน
เฮ้ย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 
ต่อไปเลย
เออ เอ็งไม่ต้องหนีพวกข้าหรอกเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะเหี้ยอะไรวะเนี่ย
วางมือมาทำอะไร
มาปู่จันกูมาแล้ว
ไอ้ไอ้ยอดตัวเหี้ยของมึง
เยี่ยมนี้
ทุกคน ปู่จันมาช่วยผมแล้วนะครับน้องกุมารไปไหนอะ
เฮ้ยแกเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
พวกมึงมาทำกับคนได้ไหมบางคนก็ได้ไง
แกมึงเข้ามาทำไม
ฮะ ไป
ไอ้ยอดเอ็งไม่ไหวมึงจะไปสู้กับมันทำไม
ไป
เฮ้ย
ไอ้ยอดมึงวิ่งหนีเลย
ไป
สุดยอดทุกคน
ดี เอ้ยไอ้แก่บ้าเอ้ย
โอ้ย
ไอ้เยี่ยม ร่างกายมึงก็ไม่ค่อยไหวมึงจะเข้าไปทำไม
พวกมึงมาทำอะไรวะฮะ
เอ้ยไอ้แกเอ็งเป็นใครวะ
ปู่จะปู่จันครับจัดการมันเลยครับ
แล้วพวกมึงมาทำลูกกูได้ไง
ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้เยี่ยมมึงไหวไหมวะ
มันเล่นแล้วกางเกงสลงกูหลุดหมด
มึงก็ไม่ค่อยจะไหว
โอ้ย
ร่างกายมึงก็ไม่ค่อยจะดี
พวกมึงนี่เองที่ไล่ปล้นชาวบ้านเองเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ็งพูดมั่วแล้ว
แล้วมึงจะมาทำกูมาลูกกูกับคนที่ดูแลลูกกูได้ไง
เฮียอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
เอาละครับทุกคน
อาจารย์เฮียเลยมึงอ้วนที่พาย
ปู่จันมาทันนะครับไม่งั้นผมแย่แน่เลย
อยากดู
ฮะ
มึงเป็นอาจารย์ได้ไงวะไอ้อ้วน
เอ้ยมึงก็เข้ามาดูสิ
อาจารย์อ้วนหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้เยี่ยมไอ้เยี่ยมถอยก่อนเยี่ยม
กูเนี่ยอายุมากก็ยังมีแรงด้วย
เฮ้ย
ไอ้ยอด
ว่าไงอ่ะ
มีทางหนีเปล่าวะ
เองไม่ต้องห่วงนะ
เหี้ยตันว่ะ
มันทางตันหมดแล้ว
ครับท่าน
เอ้ยข้าจะตอบแทนเอง
วิ่งเล่นงานไอ้หนุ่มนั่นเลย
เฮ้ย
มึงจะไปไหน
เอ้ยมึงอย่าเข้ามานะ
เฮ้ย ไอ้เยี่ยม
กูจะตีมึงให้ร่วงเลย
ไอ้เยี่ยมหนีมา
เฮ้ยไอ้ยอดเอาไว้วะยอด
อืม
เฮ้ย
โอ้ยมึงคงหนีไม่ได้แล้วสินะมึงอะ
น้องกุมาร สุดยอดมากเลยไป
เป็นไงล่ะ
กูไม่ปล่อยให้เพื่อนกูโดนคนเดียวหรอก
ดีนี่ที่ตามทันนะครับตามท่านมาทันนะครับ
ไอ้เยี่ยมไปจัดการไอ้เด็กนั่นจับกุมารมาก็พอ
ดีนะ
ได้เลยได้
ลูกกูไปเรียกมาทันเนี่ยไม่งั้น สภาพเองคงไม่ดีแน่ เจอพวกมันสองตัวเนี่ยหมารอบกัด
ไอ้เหี้ยไอ้ยอด
ทันสุดยอดเลยครับทุกคน
ไปเอากุมารมาก็พอ
มึงจะไปไหนฮะ
เอ้ย
โอ้ย
ไอ้ยอด เอ็งออกไปจับลูกน้องมันก็พอ
โอ้ย มึงอีกตัว
เอ็งก็ไม่ร่างกายไม่ค่อยจะดีไม่ต้องไปสู้กับมัน
เข้ามาดิ ทุกคนดูนะครับปู่จันเอาอยู่เลยนะครับ
แกนี่
พวกมึงไปหมด
ไม่กล้าสู้เลยนะ
ถ้าไม่อยากเจอดี
ไอ้ยอด ไอ้ยอดมึงหนีไปไหนวะเฮ้ย
ไป
เฮ้ย ไอ้แก เฮ้ย ไอ้แก
โอ้ยมึงจะทำลูกกูเหรอ
เฮ้ย
จัดการเลยครับปู่จัน
มึงจะจับลูกกูเหรอฮะ
เฮ้ย ไอ้แก เฮ้ย
ไอ้เยี่ยม
ว่าไงไอ้ยอดไอ้ยอดไปจับกันจับลูกมันมา
โอ้ย
มึงเข้ามาดิมึงจะได้เจอของดีแน่
ไป
ไอ้ยอดไปจับไอ้กุมารนั่นมาดิ
ลองมาจัดการเลย
โอ้ย เอ็งดู ไอ้ยอดไว้ข้าจะจัดการในตัวนี้เอง
ได้แล้วครับ
เอากุมารมันมาเลี้ยงไอ้ยอด
จัดการน้องกุมาร
เฮ้ย
ได้เลย
ไอ้แก
มันเจ็บอยู่ เอาได้เลยมันเจ็บ
เอ้ย
เอ้ย
อยู่
อะไรขี้คอกูวะ
เอาละครับน้องกุมารไปแล้ว
เฮ้ย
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 โอ้
ไอ้ยอด
ย
อะไรขี้คอกูวะ
เฮ้ย
มึง
เฮ้ย
ไอ้ยอดเลย
จะไปไหนมึงมานี่มึงมานี่มึงมาสู้กับกู
ลงไป ลงไป
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
ไอ้ยอด
ลงไป
เฮ้ยใครทำมึงวะไอ้ยอด เฮ้ย
อะไรที่คอกูไม่รู้เฮ้ย
โอ้ยขี้ขาตาขาวไปไหนวะ
ลงไป
มานี่เลย
อ่า
โอ้ยอดแล้วครับ
มึงคิดจะทำกับลูกกูหรือ
น้องกุมารไปขี่คอมันแล้วนะครับ
ไอ้ยอดลูกพวกมันมาแล้วไอ้ยอดไอ้จอมันมาแล้วลุกขึ้น
นี่แหละ คนทำแบบนี้ก็ต้องเจอด
เฮ้ย
อะไรขี่คีอกูวะ
เฮ้ย
ไอ้
กุมารเฮียมึงแล้ว เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้
นัก
นี่แล้ว
ยอดเฮ้ย
ตาย
ว่าตีพวกมึงเนี่ยไล่บนชาวบ้านตัดคอคน
เฮ้ย ไอ้แก มึงอย่าเข้ามานะ ไอ้กุมารบ้านี่ มึงไม่จำมันไว้หรอกไอ้ยอด
ยอด
โอ้
เฮ้ย
ทีอย่างงี้มึงหนีแบบ ห่างจุดตูดเลยนะ
ว้าเอ้ย
พวกเนี่ย
กูก็นั่งสมาธิของพวกกูดีๆมึงเข้ามาเองนะ
มันเก่งเฉพาะอยู่กับพวกเยอะ
กูเข้ามาหาเห็ดเว้ยกูไม่ได้มากวนสมาธิพวกมึง
เนี่ยแหละเนี่ยแหละพวกไอ้เนี่ยแหละที่ไล่
มึงไหวไหมวะไอ้เหี้ยไอ้ยอด
เรื่องอะไร
ปนชาวบ้าน
เฮ้ย
พวกมึงสายหัวไปซะถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัว
มีไปตั้งหลักก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
มึงจะหนีกูยังไม่ได้ไอ้กุมารตัวนั้นเลย
โอ้
จะเอากุมารผมนะทุกคน
พวกมึงนี่ ยังเด็กไม่โตเลย
อ๋อ
ไป
ได้กุมารไปเลี้ยงสักตัวกันดีเฮ้ย ไอ้บ้านี่ไทยอ้วนนี่ไม่มาช่วยเองนี่
กุมารมันพยายามจะบีบคอกูเมื่อกี้เนี่ย มันขี่คอกู
กูฟังเรื่องราวพวกมึงเนี่ยมาเยอะพอแล้ว
เฮ้ยไอ้แกอ้วน
กูจะฆ่าพวกมึงให้หมดเลยเนี่ย
หุบปากไปเลยนะ
บนอะไรวะไอ้อ้วน
ไอ้กุมารนี่เป็นรวยอ้วนจะชัด
เออเฮ้ยเฮ้ยเรียกท่านดีๆหน่อยปู่จันทร์
ใช่ดิวะ โอ้โห
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
กูอะไรวะ
ปากเสียอย่างนี้เด้อเด้อ
ไอ้กูอ้วนนี่นะ
เดี๋ยวโดน
โอ้ย
โอ้
ถ้าไอ้เยี่ยมร่างกายดีๆกูเองไม่รอหรอก
พวกแกยังหนีเลย
อ๋อขา
ไอ้
คน
กู
นู่นนะครับ
เนี่ยเขาเข้า
ขา
โดนน้องกุมารเล่นงาน
ป่ามาดีๆพวกมึงก็ไล่ทำร้ายกันหมด
ไอ้หยอดมึงไปไหนมึง
ไอ้เหี้ย
ไอ้แกน่ะไปดักหน้ามึงแล้วมึงเจอมันแล้วมึงก็ตายหรอก
เองเป็นไรไม่ไหวผม
หาทางหนีก่อนไอ้เยี่ยม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เออ
ดีที่ท่านมาช่วยผมทันนะครับไม่งั้นไอ้สองคนนี้ตัดคอผมแน่ๆเลย
นี่แหละพวกไอ้นี่แหละไล่บนชาวบ้าน
ข้าอยากได้ไอ้กุมารมันมากมากกว่า เฮ้ยไอ้กุมาร ไอ้หนู
ข้าเนี่ยก็อยากจะ
นี่มึงยังเอาจะเอากุมารกูไปอีกเหรอยังไม่เข็ดอีกเหรอ
การ ดี
กูอยากได้กุมารมึงจริงๆว่ะ
มึงจะยุ่งอะไรกับลูกก
เอ็งมาอยู่กับพวกข้าดีกว่า
ู ฮะ
ไม่อยู่หรอก
มึงยุ่งอะไรกับลูกกู ลูกบุญธรรมนะเว้ยกูรักเหมือนลูกแท้
เออไอ้อ้วนมาละไอ้ยอด เฮ้ย ไอ้ยอดไอ้ยอดลุกขึ้นมาสิไอ้ควายเอ้ยมึงไม่รอมันมานั่นหรอก
ถ้าพวกมึงไม่อยากตายพวกมึงอ่ะรีบใส่หัวไปเถอะ
ๆฮะ
ไอ้ยอด
ไปเถอะไอ้เยี่ยม
เฮ้ยไอ้ยอดไป
กูก็เห็นสภาพพวกมึงก็บาดเจ็บอยู่นะ
ไอ้ยอดไปเลย
พวกมึงเนี่ย
ร่างกายมึงก็ไม่ค่อยจะดี
ปากไม่สิ้นกินน้ำนมจริงๆ
เฮ้ยไอ้แกเอ้ย
โอ้ท่านแบบ
อ้วนก็อ้วนเดินของไวชิบหาย
แข็งแรงมากครับ
เด็กน้อยเนี่ยกูฆ่ามาเยอะ ข้ามาอยู่กับคนที่กูรักเอ็นดู
เฮ้ย ไอ้อ้วน ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
เองไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับท่าน
ไอ้หนุ่มนี่มีวิ
เออดีเนี่ยที่ข้าเนี่ยมาทัน
ไอ้เนี่ยไป
ไม่งั้นเนี่ยเองคงจะโดนพวกมันจัดการตัดคอไปแล้ว
ไป เยี่ยมนี้
มึงใส่หัวไปซะ
งานมันทีหลัง
ไอ้หนุ่มนี่มันรู้จักคนเยอะจริงๆ
โอ้ย
เฮ้ย
เยอะ
ดูครับท่าน
ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้อ้วน
สิ
กูจะเล่นของใส่พวกมึงตรงเนี้ยแหละมา
ฝากไว้ก่อน ไอ้ยอดไอ้ห่ามึงหนีไปเลย้วะ
เอ ย
โอ้ย
มาของพวกมึงกับของกูเนี่ยใครจะแน่กว่ากัน
พ่อจัดการมาเลยครับ
เองดูไว้เลยนะ
ไอ้ยอดเสียงมันเหมือนอาจารย์ยอดเลยเว้ย ไอ้ห่านี่
เอาเอาให้เข็ดเลย
ไอ้กุมารเอ้ยมาอยู่กับข้าดีกว่า
เฮีย
คุณ
มึงรออะไรวะ
โอ้ยเอาเนาะ
เอ้ย
หนีมา
เอาเนี่ย
เฮ้ยมัน
เอาวะ
มันมันท่องคาถาอะไรไม่รู้วะเฮ้ย
หนีมา
เฮ้ย
มึงจะตายหรอก
ไอ้ยอด ไอ้ยอด เฮ้ย ไอ้ยอด ช่วยกูด้วย
เป็นไง
สุดยอด
เป็นไงล่ะ
ช่วยกูด้วย
เนี่ยแหละพวกมึงต้องโดนอย่างนี้
อย่าอยู่ให้มันข้า
ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้อ้วน
มันไปแล้วครับ
โอ
แล้วกูจะเอากุมารมึงมาเป็นผีกูให้ได
้ย กูแค่กินเยอะบอกกูอ้วนน่าฝอยนี่
้
มันไปแล้วครับท่าน
โอ้ยกูไม่กินไม่ใช้เว้ยกูเลยอ้วนเนี่ย
โอ้ดีนะท่านมาช่วยผมทัน
เอ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปกราบท่านก่อนนะครับ
อ
โอ้ดีมากเลย
ดีดีดี โอ้ยพวกไอ้นี่เนี่ยบ่นชาวบ้าน
ท่านครับ ขอบคุณท่านมากเลยครับท่าน
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
ดีเนี่ยลูกข้าไปเรียกเลยท่าน
ไม่งั้นผมแย่แน่ๆเลยครับ
อืม พวกไอ้เนี่ยต้องระวังอย่างดี
น้องกุมารทำดีมากๆเลย
ครับ
อืมเป็นไรไหมวะลูกพ่อ
ไม่เป็นไรครับ
เออ
พ่อนี่สุดยอดไปเลย
อืม
โอ้อันตรายมากเลยที่นี่
เราเองจะเอายังไงตอนเนี่ย
โอ้นี่ผมก็น่าจะกลับแล้วครับท่าน
เออเดินทางระวังเว้ยป่าแถวเนี่ย แต่ไม่มีใครกล้ายุ่งกับข้าหรอก
ท่านกลับไปส่งผมได้ไหมครับสักครึ่งทางก็ได้ครับ
ได้เลยได้เลย
เพราะว่าป่านี้ผมก็ไม่เคยเข้ามาเลยครับท่าน
โอ้ย เราเองลูกข้าเป็นไงบ้างเด้อ
อ๋อเป็นน้องเขาแบบดีมากครับไม่ดื้อเลยครับ
อืม ไปไปไอ้นี่เองกำลังจะเดินทางกลับมาเจอพวกมันเหรอ
โอเคไป ใช่ครับอ๋อผมกำลังเข้ามาหาเห็ดให้อาจารย์กวงครับ
เออ ขาเนี่ยปวดขาอยู่นิดหน่อยไหม
สุดยอดเลย ดีนะที่ท่านมาช่วยผมทันนะฮะ
อืม
ไอ้สองตัวเมื่อกี้นะครับ ผ่านเยี่ยมผ่านยอดนะครับ โดนปู่จันเล่นงานเข้าให้นะครับ
พวกมันนี่แหละไล่ปอนชาวบ้านเนี่ย โอ้ ตั้งแต่เสือเมฆได้ข่าวว่าเสือเมฆโดนจับไปเนี่ย
ครับ
พวกมันก็เริ่มจะออกอาละวาดแล้ว
โอ้
พวกมันเนี่ยกลัวไอ้เสือเมฆ
ถึงว่าสิ แรกๆนี่ไม่โผล่หน้าโผล่ตาออกมาเลยนะ
อืม
พอเสือเมฆโดนจับปุ๊บนี่เริ่มละ
เด็กเนี่ยไม่สิปากไม่สิ้นกินน้ำนมจริง
โอ้ท่านอาจารย์เอ้ยไม่ใช่ท่านอาจารย์ดิปู่จันทร์นะครับเอาอยู่เลยนะครับ
ๆของเนี่ยยังกิ๊กก๊อกอยู่เลย
มันไม่มีอะไรดีเลย
ไม่จะสู้กับข้า
ใช่ไหม แต่ว่าได้ข่าวนะได้ข่าวมาว่า มันมีวิชาอาคมด้วยและแต่ตอนนี้มันกำลังฟื้นวิชามันอยู่
ใช่แล้วมันบาดเจ็บมันไปสู้กับใครมาไม่รู้เหมือนกัน
ผมเคยเจอมันรอบหนึ่งครับท่าน
โอ้ยที่ไหนวะ
บนหน้าผาครับ
แล้วเป็นไงบ้าง
ผมจะต้องผมต้องโดดหน้าผาหนีมันเลยครับมันจะ
โอ้ย
เอาคอผมไปเอาหัวผมไปครับ
เอ็งหลอดมาได้เนี่ยถือว่าดีมากแล้ว
ใช่ครับวันนั้นผมเกือบไม่รอด
ทำไมตอนนั้นข้าเนี่ยไม่รู้วะ
ตอนนั้นท่านยังไม่ได้พบกับผมเลยครับ
อืมอืมอืม แต่ก็ต้องขอบใจมากที่ดูแลลูกข้าให้กุมาร
โอ้ ไม่เป็นไรครับผมต้องขอบคุณท่านมากกว่าที่มาช่วยผมวันนี้ ไม่งั้นนี่ผม หัวผมนี่หลุดจากบ่าแน่เลย
ข้าก็ตอบ ข้าก็ตอบแทนบุญคุณเองนั่นแหละ อืม
ว่าดีมากเลยทุกคน
ถ้ามีอะไรเนี่ยข้าจะคอยช่วยเหลือดูแลอยู่ห่างๆแล้วกัน
โอ้ถือว่าเป็นบุญผมมากเลยครับท่าน
อืม
พ่อพ่อเก่งมากเลยอ่ะ
สุดยอดเลยนะทุกคน
เออเฮ้ย เองดีมากเลยที่ไปเรียกข้าท่านเนี่ย
ตอนนี้นี่ถ้าเราจะเอาหัวมันเอาง่ายๆ
ไม่งั้นในวัดเนี่ยคงจะไม่มีลมหายใจแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับ ท่านปู่จันทร์นะครับจะขอเดินทางกลับก่อนนะครับ
อืมเดี๋ยวข้าจะไปส่งเองแล้วกัน
ครับผม